โอเค หนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ชิวๆอยู่นะครับผม มาดิ คนดู มาดิ คนดู หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม โอเค big win ครับช็อตนี้นะฮะท่านผู้ชม
Yeah.
เท่าไหร่กันนะฮะ ก็ดู หนึ่งพัน ไปแล้วนะครับผม
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
มาดิคนดูพัน
I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
สองไปแล้วนะครับผม สวยๆเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย
I don't really ever feel at home. On my own, in the zone.
สี่ สิบ บาทนะฮะ คนดู ทุกท่านนะครับผมสวยๆกันไปนะครับ
That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.
ผมบึ้มบัมซัมเบ้ นะฮะ
I will never let the doubt creep in.
มีวาย สามตัวนะ
Gotta pop a couple more aspirin.
โคตรเอา
I don't think I'll ever let you in.
มา
Easier to break it off best friends.
เกือบหลับแต่ กลับมาได้อะ คนดูแค่นั้นแหละ <laughs> มาดิอีกหนึ่งร้อยครับผม
I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled.
ไหวชิวอยู่ล้านนะฮะอย่างเงี้ย
It's so cold outside.
โอ้โห
I'm alone, I'm alright. It's so cold. I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นอีกเช่นเคยนะครับผมมาดูวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกม The King Joker อีกแล้วนะครับผมกันดูนะฮะ มานะครับผมทุนหนึ่งหมื่นอีกแล้วนะครับผมดูมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็มาแก้มือ นะครับผมสำหรับเมื่อวานเล่นไปก็เดินแดกนะครับผมดูซื้อไปประมาณ สองสาม free game นะฮะหายหมดเลยนะหมดตูดกันเลยทีเดียวกับเกมนี้เออ ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมท่านผู้ชม มา สี่สิบ บาทครับผมชิวๆไปเรื่อยๆนะครับผม scatter เกมนี้ต้องห้าตัวนะครับผมถึงจะเข้าฟรีเมื่อวานผมคิดว่าสี่ตัวไงโอ้ยหนึ่งร้อยห้าแถวสวยเพื่อน อือหืออีกสองร้อยสิบบาทสวยเพื่อนสวย เว้ย หกตัวทำไมไม่ได้มันต้องเรียงกันด้วยหรอ สภาพนะไอเราก็คิดว่า เข้าใจว่าไม่ต้องเรียง bet ร้อยนั่นนี่คนดู bet ร้อยยังไม่ไหวอ่ะคนดู แม่สมกับเป็น King Joker จริงๆ โอเคหนึ่งร้อยหกสิบสี่ บาท ชิวๆอยู่นะครับผม มาดิคนดู มาดิคนดู หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับผม โอเค big win ครับช็อตนี้นะฮะท่านผู้ชม เท่าไหร่กันนะฮะก็ดู หนึ่งพัน ไปแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวก็ดูพันสองไปแล้วนะครับผมสวยๆเลยนะครับ หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบ บาทนะฮะคนดูทุกท่านนะครับผมสวยๆกันไปนะครับผมบึ้มบัมซัมเบ้นะฮะ มีวายสามตัวนะโคตรเอา มา เกือบหลับแต่กลับมาได้อะคนดูแค่นั้นแหละ <laughs> มาดีอีกหนึ่งร้อยครับผม ไหวชิวอยู่ล้านนะฮะอย่างเงี้ย โอ้โห มาดิครับผมคนดู สองร้อยสี่สิบสี่ บาทนะฮะ ตอนนี้เหลือ แปดพันห้าร้อย นะครับผมคนดู เรื่อยๆนะครับผมผมดูทุกท่านนะฮะ โอเค โอเค โอ้โห มันก็แตกเรื่อยๆ แต่ว่ากำไรไม่เห็นมีเลย <laughs> มา ผมไม่ไหวแล้วดิ ประเด็นนะครับผม เข้ายากมากนะฮะ ตัดสินใจซื้อไปเลย ห้าพัน นะครับผม ห้าพัน ไปเลยนะครับผม ไหวชิลอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับผม สิบสอง ฟรี มาดูฟรีเกมจะเป็นไงนะครับผมดู เอาละนะฮะ โอ้โห จนถึงตอนนี้ <laughs> ยอมใจฟรีเกมเกมนี้เลยอ่ะ คนดู แบบบึ้มบึ้มเลย ห้าร้อยแปดสิบแปด บาท ซื้อไป ห้าพัน เย็ดเค อย่างเชื่อเลยนะครับผม มาดู โดนยับยับอีกแล้ววันนี้ เบ็ดสี่สิบพอมา เหลือ สองพันสี่ร้อย วัดใจไปเลยแล้วกัน <laughs> นะ โอ้โห อุ้ย อย่างเกลือเลยคนดู โอ้โห เอาหน่อยพี่โจ๊กเกอร์เอ๋ย มา อุ้ย ถ้าไพ่โจ๊กเกอร์ เอ้ย scatter เข้าเฉย เอาดี มา ขอให้แตกแล้วกันฟรีเกม อุ้ย แต่ดอกนี้ ร้อยเก้าสิบสอง บาท แต่ว่าคูณน้อยนะ คูณยังน้อยอยู่ ดอกเมื่อกี้ มาดิคนดู โอเคนะครับผม สองร้อย เรียบร้อย ฟรีเกมเรา ได้ ห้าร้อย อีกแล้ว ห้าร้อยยี่สิบสี่ บาทครับผม อื้อหือ เบ็ดห้าสิบเผื่อฟุกเข้าอีกนะฮะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วคนดูตอนเนี้ย มีเสียเงินอย่างเดียวตอนเนี้ย <laughs> โอ้โห อื้อหือ มาเบ็ดร้อย อู้หูหนึ่งร้อยบาทครับผม สวยบนสวย มันต้องมีสักช็อตเดียวว่าแตก คนดู โอ้โห ห้าแถวครับผม ร้อยห้าสิบ โอ้ย เด้งมาอีกสามร้อยสวย ก็โอเคละกันนะครับผมสุดท้ายแล้วก็เกลือเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็โดนอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม The King Joker นะครับผมมาดูก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เพราะว่าทุนหมดแล้วนะครับผมก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.